ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องได้เตรียมเหรียญ ที่อาจจะมีมูลค่านะครับมาให้มิตรรักนักสะสมได้รับชมรับฟังนะครับเกี่ยวกับข้อมูล เหรียญที่ทางช่องได้ส่องมาแล้วนะครับว่ามีความแปลกจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ผลิตมาใหม่นะครับ เป็นองค์รอสิบนั่นเองนะครับ เรามาติดตามรับชมข้อมูล กันนะครับว่าเหรียญซองสี ชนิดสิบบาทนะครับเป็นยังไงทำไมถึง มีมูลค่านะครับ และน่าน่าจะมีราคานะครับณวันข้างหน้านะครับ เรามาดูว่าเหรียญที่ ได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ รัชกาลที่สิบนะครับ มหาวชิราลงกรณ์นะครับ องค์ในหลวงนะครับองค์ปัจจุบันของเรานะครับ รัชกาลที่สิบนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น ตราสัญลักษณ์นะครับ เป็น ตราของ องค์รอสิบของเรานั่นเองนะครับ เป็นชฎานะครับ และมี เลขสิบนะครับตรง ชฎานะครับ นี่ก็คือความหมายว่าเป็น ตราขององค์ รอสิบณปัจจุบันนะครับ ด้านบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ เหรียญชนิดสิบบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับในส่วนของจำนวนการผลิตนะครับไม่ทราบจำนวนนะครับแต่ว่า ค่อนข้างเยอะนะครับมีการจำมีการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เป็น เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสองเหมือนกันครับคาดว่าวันข้างหน้าเหรียญ ที่ได้นำมาให้มิตรรักนักสะสมครับได้ชมนี้นะครับ จะมีมูลค่ามากนะครับเพราะเหตุใดนะครับเพราะเหตุใด เราไปติดตาม ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ สองเหรียญนี้นะครับมันจะมีเหรียญหนึ่งนะครับจะมีเหรียญหนึ่งที่ผิดปกติและเหรียญหนึ่งคือเหรียญที่ปกตินะครับ เราไปรับชมเกี่ยวกับข้อมูล ความผิดปกตินะครับของเหรียญหรือว่าเหรียญ Error Coin นั่นเองนะครับ ที่มีราคานะครับ คือเหรียญไหนนะครับ ทางช่องก็ได้สังเกตดูนะครับสังเกตดู ความผิดปกติของสองเหรียญนี้นะครับ ทางช่องนะครับได้ส่องดูแล้วนะครับว่าฉลองพระองค์นะครับ เห็นไหมครับ ฉลองพระองค์พระองค์ ด้านใต้นะครับ จะมีขอบสูงนะครับ ทั้งๆที่มีการผลิตนะครับบล็อกเดียวกันนะครับ มีการผลิตบล็อกเดียวกัน นะครับ ก็เหมือนกับ เหรียญกาญจนานั่นเองนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษก แต่จะมีการผลิตสองบล็อกนะครับ บล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีแต่ว่าเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ บล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่า ขอบ ตรงฉลองพระองค์ด้านล่างครับ เหรียญด้านบนนะครับ จะติดชิดกับขอบเลยนะครับแต่ว่าเหรียญด้านล่างนะครับจะมีช่องว่างนะครับ ถ้า ทางช่องก็เลยมีความแปลกว่ามี รู้สึกว่าเหรียญ สองเหรียญนี้นะครับ มีความต่างจริงๆนะฮะก็ทำให้ทางช่องคิดถึง เหรียญกาญจนาภิเษกขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าชนิดสิบบาทนะครับ ตรงฉลองพระองค์ แบบเหรียญด้านบนนี้นะครับจะเป็นเหรียญของ บล็อก อิตาลีนะครับ บล็อกอิตาลีจะเป็นแบบนี้นะครับจะชิดขอบ เงินนะครับ ขอบสีสีทองนะครับจะชิดกับขอบเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ บล็อกไทยนะครับบล็อกไทยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ขอบฉลองพระองค์นะครับจะห่างนะครับห่างจากขอบเงินนะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับทางช่องก็เลยนำมาฝาก มิตรรักนักสะสมนะครับผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่าเหรียญแปลกนะครับ สามารถที่จะเข้ามารับชมพร้อมๆกันได้นะครับกับทางช่อง คนส่องเหรียญ Channel นะครับ ยินดีครับที่จะให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญแปลกนะครับ เจอเหรียญแปลกปุ๊บนะครับจะได้นำมาให้มิตรรักนักสะสมได้ติดตามรับชมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญที่ ผลิตคนละปีพศนะครับแต่ว่าปีพศเดียวกันนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเพื่อนๆลองนำเหรียญองค์รอสิบมาดูนะครับว่า เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่าครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับและ อาจมีราคาในวันข้างหน้านะครับ ซึ่ง ประเมินค่าไม่ได้นะครับทางช่องก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเหรียญนี้นะครับ มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ ผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ ต่อรองกันเองนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับเหรียญแบบนี้นะครับ สำหรับทางช่อง คนส่องเหรียญ Channel นะครับก็มีมาฝากเหรียญแปลก ให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสองเพียงแค่นี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง คนส่องเหรียญ Channel นะครับได้ทำ คลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆนะครับได้ entertain อ่าถือว่าเป็นการ entertain อย่างหนึ่งนะครับ ช่วงโควิดนะครับเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับก็มา ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเหรียญนะครับ และก็อาจจะมาทำ ช่อง YouTube นะครับแบบคนส่องเหรียญ ก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ เรา มีรายได้เสริมก็จะเป็นเรื่องดีนะครับอย่างน้อยก็ มีค่าขนมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่อง คนส่องเหรียญ Channel นะครับก็มีมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่มีใจรักเหรียญกระสาบไทยนะครับเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ